จะแกล้งอะไรนักหนาวะ
เฮ้ยพี่ใจเย็นพี่ใจเย็นใจเย็นใจเย็น
ไม่ไหวแล้ว
แค่นี้จริงจังเลยเหรอวะแม่งจริงจังเกินแล้วแม่งฟันหลุดเลย
ฟันหลุดก็ดีแล้วดีไม่หลุดหมดปาก
เอาคืนแล้วดิอยากหลุดบ้างไหมล่ะ
ทำไม
พี่บอยปล่อยพี่บอย
พี่เนมพี่เนมอย่าพี่เย็น
คุยกันพี่
ค่อยคุยกันพี่ผมไหว้พี่
พี่เนมก็ขอโทษพี่เสือเถอะ ต่อยเขา
ขอโทษหน่อยที่แกล้งก่อน เฮ้ย
เฮ้ยอะไรวะเฮ้ย
ไม่ใช่กลัวจริงกลัวจริง เอาละครับผมก็กราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับ วันนี้ผมก็มาถึงบ้านก็กำลังเพิ่งนอนไปก็โดนแกล้งเลยครับทุกคนครับ
ธรรมดาครับราชามาเยือน
แต่ว่าก็ไม่เป็นไรแล้วกันถึงผมจะแค้นพี่แค่ไหนแต่ว่าผมจะเอาคนที่มันร่วมมือกับพี่ก่อนพี่เอาไว้ที่หลัง
นี่ก็ร่วมมือกันก่อน มาเลย
คือวันนี้ครับทุกคนครับผมจะมาทำการแกล้งไอ้ดรีมเมอร์ครับเพราะว่าร่วมมือกับพี่เสือนะครับมาแกล้งผมในช่องพี่เสือใครยังไม่ไปดูก็ไม่ต้องไปดูนะครับ
ไปดูดิไปดูวิธีการเล่นของราชาเขาเล่นยังไง
คือไอ้พวกเนี้ยไอ้พวกคนใหม่ๆเข้ามามันไม่รู้ว่าพี่เสือเนี่ยเขาใส่เหล็กดัดฟัน
ยังไม่รู้
ตอนเด็กๆพี่เสือเกิดอุบัติเหตุใช่ไหม
ใช่ครับโดนกระทืบ
เอาง่ายคือพี่เสือนะครับคือตอนเขาวัยรุ่นเนี่ยเขาไม่มีเรื่องมาแล้วเขาโดนกระทืบฟันหลุดแล้วตอนนี้พี่เสือเขาก็ต้องใส่ฟันปลอมผมก็จะมาทำคลิปต่อยพี่เสือฟันหักอะไรเงี้ยแบบว่าทำแบบทะเลาะกันแกล้งต่อยกันอะไรอย่างเงี้ย
ลองโชว์ไหม
ไม่อยากได้อะเท่ เร็วขอข้างนึงขอข้างนึงยอม มาดูสิว่าถ้าผมต่อยพี่เสือฟันหลุดพวกน้องๆเนี่ยจะเป็นยังไงเพราะว่าไม่มีใครห้ามมีใครเคลียร์ไงพี่ใหญ่กับพี่ใหญ่มาต่อยกันเองอะ
แล้วสรุปมันกระทืบเนมทำไงอะ
เออว่ะ พี่มันคงไม่กระทืบผมหรอก
ย่ามันก็คงแบบตกใจแล้วเข้ามาอาจจะมาห้ามมาเคลียร์แหละ
แต่ถ้าแบบอยากได้คลิปดีๆผมก็ทิมมันด้วยไงทิมจริงเลย
เสือกอะไรวะ
มันก็กระทืบผมเลยพี่ห้ามมันด้วย เราจะไปรับชมกันหากใครดูในแฟนเพจขอคนละ1แชร์นะครับหากใครดูใน YouTube ขอคนละ1ไลค์1ติดตามเลยครับทุกคนไปเดี๋ยววันนี้ราชาแห่งการแกล้งกับ pro player แห่งการแกล้งจะมาร่วมมือกันแกล้งนะครับทุกคน
ไป
แล้วเราจะทะเลาะกันเรื่องอะไร เราต้องต่อยเลยเราต้องแบบปุ้งพี่เสือล้มไปแล้วแล้วให้พวกมันวิ่งออกมาอะไรเนี่ย
เอ๊ะเป็นอะไรวะ มันเป็นตัวอะไร
ตัวคุณไงพี่
ไม่เหมือนอ่ะ ไม่เหมือนตัวอะไรวะ
ตัวเหี้ย
ไม่เหมือนโคโรลินอ่ะ
โคโรลิน
ลองดูแล้วไปดูหน้ากระจกมึงจะบอกว่าเหมือนนะ
เหมือนอะไร
โคโรลิน
ซุปเปอร์ไซยู
ผมพังพี่ เขาพังสัก2 วันเนี่ย ใช่ครับอยู่ได้
จะแกล้งอะไรนักหนาวะ
เฮ้ย
เฮ้ยพี่ใจเย็นพี่ใจเย็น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 
แม่ ไม่ไหวแล้วแกล้งแม่งนั่นแหละ
แค่นี้มึงจริงจังเลยเหรอวะ
ใจเย็นพี่ใจเย็นใจเย็น
โอ้โหไอ้เหี้ย
อะไรกันอะ
อะไรกันนะพี่
แกล้งเหี้ยนักหนาวะไม่รู้
อะไรกันน่ะเอ้า
เรื่องแกล้งเมื่อกี้แม่งจริงจังเกินอ่ะ โอ้
เฮ้ยพี่ใจเย็นใจเย็น
พี่เสือเป็นไรบ้างพี่ พี่เป็นไรบ้างพี่
โดนนี่เมื่อกี้มึงจะไปทำตั้งตัวเลย
ทำไมพี่ยังทำอย่างเงี้ย
ใจเย็นพี่ใจเย็น
ต่อยกันทำไมอ่ะ
แกล้งอยู่นั่นแหละ ข้างนอกแกล้ง
แล้วมึงจริงจังแล้วหนาวะแค่เรื่องแค่นี้
แล้วพี่จะมาแกล้งผมทำไมอ่ะ
พี่น้องกันแกล้งกัน
เอาเมื่อกี้แกล้งสนุกสนุกวะล่ะถามมึงดิ
แล้วใครเป็นหัวก็พี่ปะล่ะถ้าพี่ไม่มาชวนแกล้งคนอื่นจะแกล้งปะล่ะ
เออก็พี่ไง
ใจเย็นครับพี่ใจเย็น
เย็นพี่
เฮ้ยใจเย็นโอ้พี่นานๆทีก็แกล้งกันเฉยพี่
จากนั้นหนาวเมื่อก่อนก็แกล้งอย่างนี้
พี่เนมเป็นอะไรพี่ใจเย็นพี่
เย็นพี่ไม่น่าโอ้ต่อยกันเลย
ใจเย็นครับพี่ใจเย็น
ส่งมาเลยดีกว่ามา
เฮ้ย
โอ้ยพี่
เย็นพี่
มาดิ
เฮ้ยอย่าพี่บอลห้ามไหม
อย่า
ถ้าพี่ไม่ชวนน้องมันแกล้งก็ไม่มีใครแกล้งหรอก
ใจเย็นครับพี่ใจเย็นครับ
โอ้ยเย็นพี่กันสนุกสนุกไม่ต้องดู
แม่งจริงจังเกิน
พี่ผมขอเออนานๆทีแบบ กลับมาทำคลิปกัน
ใช่ไม่น่า
แล้วมึงใช่ปะล่ะกูนอนอยู่อ่ะ
พี่ก็แกล้งกันเมื่อก่อนก็แกล้งกันอย่างเงี้ยพี่
ไม่ไหว
ใจเย็นดิพี่ใจเย็น
ใจเย็น
เฮ้ยเหลือ
พี่
เฮ้ยทำไม
ปล่อยแม่งมาเลยปล่อยแม่งมาเลย
เฮ้ยพี่ใจเย็นดิ
ใจเย็นพี่ใจเย็น
ผมได้หมดอ่ะผมบอกเลย
มาดิแม่งแล้วแม่งต่อย
เฮ้ย
ไม่
แล้วแม่งต่อยมาเต็มแม่งปากเลยนะเมื่อกี้
ถ้าพี่ไม่ชวนพวกมันแกล้งมันก็ไม่แกล้งหรอก
แม่งจริงจังเกินแล้วแม่งฟันหลุดเลย
ฟันหลุดก็ดีนะดีไม่หลุดหมดปาก
เอาคืนแล้วดิอยากหลุดบ้างไหมล่ะ
ก็มาดิ
อย่าพี่
บอยปล่อยดิบอย
พี่เนมพี่เสือผมขอพี่ผมไหว้อะพี่ผมไหว้
แล้วดูดิฟันหลุดจะเอาฟันไหนกินข้าวจะเอาฟันไหนกินข้าว
ไม่หมดปากเลย
มาดิ
เย็นพี่
อยากหลุดเหมือนกันแหละ
เย็นพี่
พี่เนมพี่เนมอย่าพี่เย็น
คุยกันพี่
แล้วมึงใจเย็นปะล่ะ
ก่อนพี่
พี่ใจเย็นพี่
ไม่จบ
อย่าพี่
ใจเย็นพี่
โอ้ย
แล้วฟันพี่มันหลุดลงคอปะเนี่ย
มันหล่นตรงไหนอะพี่
แม่งโคตรเจ็บเลยตอนเนี้ย
ใจเย็นไม่คุยกันเป็นพี่น้องกันนะ
เราหายไปนานมากเลยนะพี่เอาจริงๆอะ
ใช่
เรากลับมาทั้งทีพี่ก็ทะเลาะกันนะ
แล้วแม่งจริงจังทำไมอ่ะ
แกล้งเพื่ออะไร
ก็หยอกๆกัน
ตอนผมนอนผมเคยแกล้งพี่เหรอ
ให้คิดดี
นานแล้วปะ
เย็นพี่
ค่อยคุยกันพี่ผมไหว้พี่
พี่ก็ขอโทษพี่เสือเถอะต่อยเขา
ขอโทษหน่อยที่แกล้งกูก่อน เฮ้ย
เฮ้ย
คิดถึงจังเลย
ๆคิดถึงเหมือนกันเลย
อ้าว
อุ้ยมัน
เขินจังเลยนะครับสวย
ยอดเลย
ไม่ใช่
ไม่ใช่แล้วไม่ใช่แล้วไม่ใช่แล้ว
โอ้ยกลับบ้านดีกว่าเว้ย
มึงรู้ได้ไง
เสียฟันไม่มีแล้วเนี่ยเสียฟันไม่มีแล้วเนี่ย
ทีมงานพี่นี่ วันนี้ถือว่าพวกเราแกล้งครอบครัวหัวฟ้าสำเร็จ
ผมก็ตกใจจัดเลยเมื่อกี้โดนแล้วโดนอีกไม่เคยต่อยกันเดือดขนาดนี้เลยอ่ะ
ผมก็นึกว่าพี่จะ
เลย
ซัดกันแล้ว เดี๋ยวพี่เสือลงปั๊บ
โอเคครับทุกคนครับเอาเป็นว่าเดี๋ยวผมขอตัวไปปลอบขวัญน้องๆก่อนเลยนะพี่
ใช่ใช่
เราต้องขอตัวไปปลอบขวัญก่อน
ก็ขอโทษน้องๆทุกคนด้วยนะพอดีแบบเลือดราชาเป็นแรง
ก็ต้องวันนี้ว่าเรื่อง pro player มันก็ไหลเวียนอยู่ในตัวพี่ตลอดเวลาครับทุกคน pro player แห่งการแกล้งแล้วก็ราชาแห่งการแกล้งกลับมาแล้วครับทุกคนครับเอาเป็นว่านะครับผมหากใครชอบคลิปนี้อย่าลืมฝากกดไลค์กดติดตามกดดิ่งให้พวกเราด้วยนะครับแล้วก็อย่าลืมไปฝากกดติดตามช่องพี่เสือมาแล้วดีเจดรีมเมอร์เปเปอร์แชปปี้ใครวะ
ปล่อยมาแล้ว เยอะเกิน
โอเคครับสำหรับวันนี้ขอตัวลาท่านผู้ชมไปก่อนฝากกดไลค์เยอะๆนะครับแล้วคอมเมนต์มาว่าผมอยากให้ผมแกล้งอะไรครอบครัวหัวฟ้าอีกนะครับผมวันนี้ขอตัวลาท่านผู้ชมไปก่อนสวัสดีครับบ๊ายบาย